เนื่องในวันสงกรานต์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาไหว้นะคะ คุณพ่อนะคะกัน เตรียมนะคะ ดอกไม้พวงมาลัยนะคะ นี่
นี่นะคะเราก็เตรียมพวงมาลัยนะคะ พร้อมเงินนะคะ เตรียมไหว้คุณพ่อนะคะ
นี่นะคะบรรยากาศ
เนื่องนะคะในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ เราก็จะมาทำการ
ลูกหลานมา
ไหว้พ่อกันนะคะขอพรในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ
ปีใหม่แล้วก็ ให้เงินพอแล้วก็ต่อไปให้โชคลาภให้
ในวันสงกรานต์ค่ะนี่นะคะ
ร่ำให้รวย
เราก็
ให้ถูกหวยลอตเตอรี่ทุกงวดทุกงวด
นะคะทำการนะคะ
แล้วก็ให้เจริญเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ไหว้พ่อนะคะนี่นะคะ
บอกให้
คุณพ่อก็ให้พรนะคะ
อันนี้ มา เอ้ยอันนี้ด้วย วันขึ้น ปีใหม่ไทยนะคะ เรารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กัน เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนตาวางไว้ก่อน
เรานะคะก็ขอพรนะคะ ปีใหม่กับ คุณพ่อนะคะนี่นะคะ ในวันขึ้น ปีใหม่ไทยนะคะ
พ่อสุขภาพแข็งแรง
ขอให้นะคะคุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กับหลานไปนาน
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ
เจริญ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 
ๆ เอาไป
นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้องแป้งนะคะ ขอพร กับคุณตาค่ะนี่นะคะ
ลูกหลานสุขภาพแข็งแรง รุ่งเรือง สมบูรณ์
น้องเปิ้ลนะคะ นี่นะคะมา
ให้ลูกหลานเรียนเก่งๆ
รดน้ำนะคะดำหัวผู้ใหญ่นะคะนี่คุณตารดน้ำคุณตานะคะ
ให้สุขภาพ แข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงทุกคน
คุณตาก็ให้พรไปนะคะนี่นะคะ
ให้ร่ำให้รวยอายุร้อยร้อยล้าน ต่อไปให้เก็บเงินได้ร้อยร้อยล้านพันพันล้าน
ไอ้ยะ <laughs>
ต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกเขยนะคะ นี่นะคะรดน้ำดำหัว
ขับรถไปไหนก็ให้ปลอดภัย
คุณพ่อตานะคะ นี่นะคะก็
โรคภัยไข้เจ็บ
กล่าวนะคะให้คุณพ่ออายุยืน
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
โอเ
นี่นะคะ
ตลอดทั้งป
ค
ี
บาย
นี่นะคะ คุณพ่อก็ให้พรต่อนะคะ
ปีใหม่นี้ก็ ให้ลูกหลานขายพวงมาลัยให้ดีๆ ปีใหม่แล้วก็ให้ รุ่งเรืองขึ้นไป ขายให้โชคลาภไหลมาเทมา และ ลูกค้า แห่เข้ามาซื้อของเยอะๆก็ให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปทุกปีทุกปี
สาธุ <laughs> รวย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 ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมานะคะรดน้ำดำหัวคุณปู่คุณย่าต่อเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกหลานนะคะก็มารอรดน้ำนะคะดำหัวคุณปู่คุณย่าเยอะเลยนี่นะคะ มารอรดน้ำ คุณปู่คุณย่านะคะ ขอให้นะคะ คุณปู่คุณย่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ นี่นะคะ ลูกหลานก็มาเยอะเลยนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ
เทใส่มือยาย
ลูกๆหลานๆนะคะ ก็มารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กันนะคะ นี่นะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ น้องเปิ้ลนะคะ
อ้าวพี่เปิ้ลไป
ก็มาขอพรกับคุณปู่คุณย่านะคะ นี่นะคะ
จงตกเล็กเตา เดี๋ยว
คิวนะคะ น้องแป้งนะคะ น้องแป้งก็เป็นคนพูดน้อยนะคะ ไม่ค่อย จะพูดอะไรนะคะ นี่นะคะ ถึงตาลูกสะใภ้นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงครับ <laughs> เรียนมีสุขภาพแข็งแรง
นี้นะคะ ลูกชายคุณพ่อคุณแม่อีกคนนะคะ นี่นะคะ ก็มาขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เนื่องในวันสงกรานต์นะคะ คุณพ่อก็รดน้ำดำหัวเสร็จแล้วก็มารอลุ้นหลานๆกันนะคะ นี่นะ คอยบอกหลานๆว่าทำยังไงนะคะ นี่นะคะ
นำหน่อยก็เด้อ
ยกมือไหว้ตา
เออเก่ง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 
เรียบร้อยครับ
ทำไมเออ
ไรครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
จุดนำมาเยอะนักการเอาเยอะพอเด้อเยอะกระดาษขนม
เราไปซ่อมรถกับพี่จัน หน้าบ้าน
หลังจากรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะให้พรกับลูกกับหลานนะคะ กลับนะคะนี่นะคะ
เอาแป้งไป
แบบนี้นะคะให้พรลูกหลานนะคะ ให้ลูกหลานเจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เดินทางปลอดภัยนะคะนี่คุณปู่ได้กล่าวแบบนี้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ